สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทานชาบูที่ร้านชาบูกุนะคะ วันนี้เราโชคดีนะคะ ไม่ต้องรอคิวค่ะ ปกติจะได้รอคิวนะคะ คิวเยอะเลยนะคะ มาถึงแล้วก็ไปเลือกโต๊ะเลยนะคะ ว่าจะนั่งโต๊ะไหนนะคะ ก็จะมีพนักงานมาต้อนรับอย่างดีนะคะ พนักงานที่นี่บริการดีแล้วก็เป็นกันเองมากเลยนะคะ พนักงานคนนี้ก็คุยเก่งพูดเก่งมากเลยนะคะ จากนั้นก็มารออาหารนะคะ ที่เราสั่งไปนะคะ จากนั้นก็มาผสมน้ำจิ้มนะคะ ว่าจะชอบแบบไหนนะคะ ใครชอบแบบไหนก็ปรุงตามใจตัวเองได้เลยนะคะ ส่วนคุณเขาก็ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วชิมดูนะคะว่าอร่อยหรือเปล่า คุณเขาบอกว่าเยี่ยมอร่อยนะคะ ก็ถึงตาเราบ้างแล้วนะคะ เราก็จะปรุงน้ำจิ้ม อุ๊ย ไม่ได้เปิดฝา เออเปิดฝาก่อนนะคะ เราก็จะปรุงงาขาวนะคะ สุกี้ต้นตำรับ แล้วก็เป็นซีฟู้ดนะคะ จากนั้นปรุงยังไม่ทันเสร็จอาหารมาเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วนะคะ อาหารก็มาไวกว่าที่คิดนะคะ มาไวมากๆ อันนี้ก็จะเป็น à la carte นะคะ จะไม่ใช่บุฟเฟ่ต์นะคะ จะสั่งเป็นจาน อาหารไม่แพงนะคะ ถ้าเทียบกับวัตถุดิบที่ได้มานะคะ คือดีมากเลยนะคะ เกินคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะคะ วินาทีนี้ก็หิวมากเลยนะคะ อะไรที่ขวางหน้าเราใส่ลงไปในหม้อให้หมดเลยนะคะ ทำงานมาเหนื่อยทั้งอาทิตย์แล้วนะคะ วันนี้วันหยุดทั้งทีเขาขอจัดเต็มจัดหนักหน่อยนะคะ วันนี้สามีเป็นคนเปย์นะคะ
ตอนนี้ก็สุกแล้วนะคะ แต่มันยังร้อนมากๆเลยนะคะกำลังจะคิดอยู่ว่าจะคีบอะไรกินก่อนดีอ้าเขี่ยไปเขี่ยมา ได้อะไรเอ่ย จะได้อะไรมากินเอาไว้ก่อนมันร้อนมากเลยนะคะ ตอนนี้เราก็คีบเบคอนก่อนนะคะ ชิมเบคอนก่อนคำแรกนะคะ ก่อนจะชิมก็ขอเมาท์มอยกับพนักงานเสิร์ฟนิดนึงนะคะ พนักงานเสิร์ฟขี้เมามากเลยนะคะร้านนี้อันนี้อาอาชิมนะคะ โอเคคำแรกอร่อยมากเลยนะคะ แต่ว่าแอบร้อนนิดนึงนะคะ
สำหรับใครที่อยู่เชียงใหม่แล้วอยากจะมาชิมดูนะคะ ร้านก็มีทั้ง สี่ สาขานะคะ สาขาหนึ่งก็จะเป็นสาขาหลังบิ๊กซีเอ็กต้านะคะ สาขาสองก็จะเป็นตรงโครงการนิ่มซีเสงนะคะ ตรงใกล้ๆกับเซ็นทรัลแอร์พอร์ตนะคะ ส่วนสาขาสามเป็นสาขาบ้านแม่เหียนะคะ จะอยู่ตรงใกล้ตลาดแม่เหียนะคะ ตรงตรงข้ามกับร้านชมนะคะ สาขาสี่เปิดใหม่นะคะ อยู่ตรงสาขาฟาร์มสแควร์จะอยู่เยื้องๆกับห้างเซ็นทรัลเมย่านะคะ ถ้ามาจากสี่แยกขวงสิงก็จะอยู่ ใกล้เลยโรงแรมแกรนด์วิวมานิดนึงนะคะ ชิดซ้ายเลยนะคะ สาขาใหม่ก็สวยนะคะ ใครสะดวกสาขาไหนก็ เรียนเชิญได้นะคะ อันมีสเต็กให้เราทานด้วยนะคะ มีอาหารไม่ใช่มีแค่ชาบูอย่างเดียวนะคะ สเต็กก็มีนะคะ อันนี้คุณเขาก็จะสั่งเป็นสเต็กเนื้อโคขุนนะคะ ใครไม่ทานเนื้อสเต็กหมูก็มีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสเต็กหมู สเต็กปลาหมึกมีหมดนะคะ แล้วก็จะตบท้ายด้วยของหวานนะคะ เป็นไอศครีมนมฮอกไกโดนะคะ กินข้าวไม่กินหวานไม่ได้นะคะ ต้องกินควบคู่กันนะคะ ลืมบอกนิดหน่อยนะคะ เวลาเปิดเปิดปิดของร้านนะคะ ร้านเปิด สิบโมงครึ่งนะคะ จนถึงสามทุ่มนะคะ